สวัสดีครับ พบกับนิวกันนะฮะ เราจะ เราจะมาดู intro ของผมนะครับที่ผมทำไปนะครับ ผมจะไม่แชร์ลิงก์ intro เด็ดขาด เพราะว่าลิงก์ intro ผมอะมันหายากตอนเนี้ย ผมจะไม่แชร์ลิงก์ อืม เอ่อ intro ที่กูทำไว้อยู่ไหนวะ ขอโทษนะครับ นี่คือคำหยาบ ขอโทษด้วย intro นี่ intro เพื่อนผม เพื่อนผมฝากทำไว้ สองอันเนี้ย เดี๋ยว อันนี้ดิ มีอันนึง นี่ไง เจอละ นี่ intro ของผม
Is what you need. A soldier I will be.
ตลกมาก
I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won.
ผมไม่ได้เอาใส่ เดี๋ยวผมถ่ายตัวเอง
I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away.
นี่ฮะ intro แล้วก็ดูอีกอันหนึ่งนะ เอ่อ อันนี้ อันนี้ของเพื่อนผม ดูของเพื่อนผมนะ มันไม่ดีมากหรอกเนาะ ของเพื่อนผมมันไม่ดีมากหรอก ดูดิ ไม่ดีมากหรอก ช้าอย่างไม่ดีเลย แล้วนี่อะไร จำไม่ได้แล้ว intro อะไรวะ
Going under. Oh.
อ๋อ นี่ของเพื่อนผมเหมือนกัน แต่ไม่ดีไม่ดีจริง แต่ไม่อยากทำไปทำงาน ผมอยากทำอย่างนี้มากเลยเพื่อนผมทำไม่ได้ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ เพื่อนผมทำ intro ผมไม่ได้ แต่ทำของเพื่อนได้ เครียดมาก แต่ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ผมด้วยนะครับ เอ๋ นี่ มีนกตัวเนี้ย อันเนี้ยถ่ายได้ยากมากเลยนะ ผมถ่ายได้ข้างๆบ้านเพื่อน เออ เป็นนกกาอะไรวะ เออ ชื่อนกกา ปีหนึ่งกว่าจะมาครั้งหนึ่งนะฮะ จับได้ยากทำอะไรขึ้นมาข้างบน ผมเลยถ่ายได้ นี่สองรูปเลย ผับไพรัสที่ผมวาดไป ข้างหน้านี่ นี่ ภาพไม่สวยนะฮะ เนี่ย อันนี้ที่ผมวาดไว้ ผับไพรัส วัด นี่ ใครอยากวาดก็เอาเป็นต้นแบบหน้าตรงนี้ก็ได้นะฮะ นี่ ใครจะเอาก็เอาไปวาดได้นะ แต่ผมจะไม่ให้ไอ้นี่เข้าไปในอะไรวะ ไม่รู้อะ จำไม่ได้ละ โอเค ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้างั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ